ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำ ผักอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง ปลูกครั้งเดียวได้กินถึงลูกถึงหลานเลยนะครับ <coughs> ซึ่งเป็นผักที่น่าปลูกนะครับ ปลูกง่ายโตไวนะครับ นี่ นี่ผมจะหามาดูนะครับ ผมจะหามาดู นี่คือผักเสี้ยนนะครับผักเสี้ยนนะครับหลายคนก็ อาจจะรู้นะครับถ้าคนแก่ๆคนหลังจากห้าสิบอัพขึ้นไปเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องรู้นะครับนี่คือผักเสี้ยนนะครับ กำลังออกดอกแล้วสวยนะครับ แล้วทำไมผมถึงว่าบอกว่า ปลูกครั้งเดียว ได้กินถึงลูกถึงหลานนะครับ เนี่ยก็ดูเนี่ยผมผมผมให้ดูก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้หว่านนะครับผมไม่ได้หว่านเนี่ยนะครับเขาขึ้นเองนะครับ เขาขึ้นเองนะครับ เฉพาะปีที่แล้วนะครับที่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยที่ผมปลูกผักอยู่เนี้ยนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมตัดไปเฉพาะอีตรงเนี้ยนะครับ ไม่ต่ำเป็น สองสามร้อยโลนะครับ ผมตัดส่งต่างจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ส่งที่บ้านด้วยแม่ค้าแถวบ้านเขาก็มารับ ไปดองขายนะครับ ใน ร่อง <coughs> หอมแบ่งนี่ก็มีนะครับ นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อาจสีจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นมั่งนะครับเพราะ แสงแดดนะครับเพราะแสงแดด แดดส่องเข้ามานะครับสะท้อนเข้ามาหากล้องนะครับ ผมก็มาให้ดูกันเลยนะครับ ครับ ปีที่แล้วนะครับผมมีอยู่สองที่ที่ข้างบ้านอีกที่นึงนะครับเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวตอนนี้ ยังไม่โตเท่าไหร่เอาไว้ให้โตก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับข้างบ้านนะครับเพราะเตรียมที่ที่หลังนะครับ ผมตัดวันนึงเนี่ย วันนึงเนี่ยเป็นร้อยสองร้อยโลก็มีนะครับผมตกตัดส่งข้ามจังหวัดเลยนะครับ ส่งตัดข้ามจังหวัดเลยนะครับ สองสามจังหวัดที่ผมส่งไปนะครับนี่ผมให้ดูนี่ทำไมถึงว่า ปลูกครั้งเดียวได้กินถึงลูกถึงหลานนะครับเขาจะ พอโตพอแก่เข้าเขาจะเป็นฝักอย่างนี้นะครับจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับ โหระพา กะเพรานะครับนี่ นะครับ นี่เขาก็เริ่มแก่แล้วนะครับฝักเขาเริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวพอแก่ปั๊บเดี๋ยวเขาก็ร่วงไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยฝักเดียวนะเม็ดนะครับ นะครับ มีฝักเดียวเนี่ยก็เม็ดเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็แตกร่วงไปนะครับนี่ นี่นะครับเม็ดดำๆนี่นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมต้องขอย้ำนะครับไม่ได้หวานนะครับใช้ดองอย่างเดียวผักเสี้ยนนะครับขายดีผมขายยืนพื้นเลยจะหุกจะแหงยังไง ขายสิบบาทตลอดนะครับนี่นะครับ ช่วง หน้าหนาวอย่างนี้ก็อาจจะขายไม่ค่อยดีหน่อยนะครับจะขายอืดหน่อยนะครับ หลังจากกุมภามีนาไปแล้วนู่นละจะขายดีนะครับสั่งเขาสั่งไม่อั้นเลยนะครับ สั่งไม่อั้นต้อง ตัดให้เขาเขาสั่งจองนะครับ นี่ก็อีกสัก สองสามวันเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะตัดละนะครับในกำลังตัดละถ้าไม่ดองก็ส่งขายนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำวิธีดอง ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เนี่ยแล้วผมให้มาดูนะครับ เนี่ยนะขนาดเขายังไม่ตัดนะครับเขาแตกอย่างเงี้ยนะครับเราตัดเราก็ตัดอย่างนี้นะครับแล้วแขนงที่มันยังเหลืออยู่เนี้ยนะครับเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมา ตัดได้อีกนะครับ อย่างน้อยก็ต้นนึงเนี่ยตัดได้ ตัดได้ประมาณสามรอบนะครับไม่ต่ำสามรอบนะครับ ยิ่งอยู่ในป่าผักอย่างเงี้ยเรารดน้ำใส่ปุ๋ยเข้าเขาก็แตก แขนงแตก นั่นออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือพืชอีกอย่างนึงอยากจะมาแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ชมได้หามาปลูกกันนะครับ ปลูกง่ายโตไว ได้เงินไวนะครับ นี่ก็จะมาให้ดูกันอีกต้นนึงนะครับนี่นี่ นี่ครับ นะครับต้นหนึ่ง ใหญ่โตนะครับ ปลูกครั้งเดียวแค่นั้นนะครับได้กินถึงลูกถึงหลานเลยนะครับถ้าท่าน ไม่ไปฉีดยา กำจัดวัชพืชตายหมดนะครับ นะครับ นะครับ เป็นพืชผักบ้านๆนะครับ มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้วนะครับผักอย่างนี้นะครับ ครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นสีแปลกไปนะครับเพราะแสงแดด มัน สะท้อนเข้ามานะครับ ครับ ก็อยากจะเอามาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ